เจริญธรรมสำนึกดีนะครับ เมื่อวันที่ 15-16 ตุลาคม 2567 ก็ชาวบ้านราชนะครับ แล้วก็มีท่านสมณะฟ้าไทย ท่านสมณะมือมั่น แล้วก็ท่านสมณะแสนดิน ก็ได้พาชาวชุมชน ไปที่บ้านสวนสวรรค์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นบ้าน สวนของครอบครัว ของนุ่นแชมป์แล้วก็พ่อแม่ของนุ่นนะครับ เราก็เป็นช่วงปิดเทอมพอดีนะฮะ เป็นช่วงปิดเทอม ก็มีกิจกรรมให้กับนักเรียนสมุนพระรามแล้วก็อนุบาลตุกติ้ว ก็พอไปถึงญาติธรรมที่จังหวัดบุรีรัมย์ ก็มาทำอาหารเตรียมเอาไว้ รอรับท่านสมณะ ท่านก็เทศก่อนฉันนะครับ เพราะว่า เราไปถึงก็ออกจากนี่ประมาณ ตีห้าครึ่ง ไปถึงที่นู่นก็ ประมาณ 9:30 นนะครับ ญาติธรรมชาวบุรีรัมย์แล้วก็ นุ่นนี่แหละครับ กับแชมป์เขาก็พอปิดเทอมหลังจบงานเจก็ไป เตรียมสถานที่นะครับ ก็เจอเนี่ยฮะเจอรู้สึกจะเป็นศิษย์เก่านะครับศิษย์เก่าแล้วก็คนนี้ก็เป็นพ่อของนุ่น ก็ท่านสมณะท่านก็ พิจารณาอาหารนะครับ พิจารณาอาหาร แล้วเราก็มา ทานอาหารร่วมกัน ในมื้อแรกนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ญาติธรรมชาว บุรีรัมย์นะครับ ที่เตรียมอาหารไว้ให้กับพวกเรา ส่วนเด็กๆก็เนี่ยแหละครับ ก็มีสระน้ำนะครับสระน้ำก็ใช้ โซลาร์เซลล์สูบน้ำขึ้นมานะครับ น้ำก็สะอาดไม่เป็นสนิมนะฮะ แชมป์เนี่ยแหละครับเขาก็เตรียมสถานที่เอาไว้ให้เราได้กางเต็นท์ อยู่ที่กลางสวนนะครับ ก็มีลุงไม้ผลมาด้วย นะครับ ก็ดีนะครับที่แชมป์เขากางเต็นท์ไว้อีกทีเพราะว่าคืนที่เรากางเต็นท์นั้นช่วงประมาณตี 3ก็มีฝนตกลงมา ส่วนท่านอื่นที่ ก็ไปกันหลายคนนะครับ ประมาณ 50-60 คน ก็ไปนอนที่รีสอร์ท ชื่อว่า ไผ่ตงนะครับ ไผ่ตงรีสอร์ท ก็อยู่ห่างจากที่บ้านสวนก็ขับรถประมาณ 15 นาที ก็แต่ส่วนใหญ่เด็กๆหลายคนนะครับ เด็กนักเรียนก็จะนอนที่สวน อันนี้จะเป็นบ้านของ นุ่นและแชมป์ไม่ใช่บ้านนะครับ เป็นร้านค้า ก่อนที่จะมาอยู่วัด นุ่นกับแชมป์เขาก็ทำร้านขายของชำนะครับ ที่บ้านหินลาด ก็ขายดีนะครับ ขายดีจนถึง จุดหนึ่งก็รู้สึกว่าอิ่มตัว แล้วก็ยก ร้านค้านี้ให้กับพี่สาวเป็นคนดำเนินกิจการต่อ พี่สาวก็มีลูกนะครับ ชื่อว่าเทอร์โบ ก็ฝากมาเรียนก็มาอยู่กับ ชนะชัยเนี่ยนะครับ ชนะชัยจะเป็นลูกของ พ่อแชมป์แล้วก็แม่นุ่นก็มาเรียนอยู่ที่ อนุบาลตุ๊กติ้วสมุนพระรามนะครับ แล้วก็แชมป์กับนุ่นก็มาใช้ชีวิต อยู่ในหมู่บ้านราชธานีอโศก นี่ก็เป็นบ้านของแชมป์กับนุ่น แชมป์ก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่บ้านสวนนะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ย มันอากาศสู้ที่บ้านสวนไม่ได้นะครับ รอบบ้านบางบ้านเขาก็ เลี้ยงหมูบ้าง เผาฟืนเผาถ่านบ้างนะครับ ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่มาอยู่ที่บ้านสวน นี่คือคุณแม่ของนุ่นพี่สาวแล้วก็ นุ่นนะครับ ถ่ายรูปกันเอาไว้ แล้วก็มีภาพกิจกรรมที่ ศิษย์เก่าแล้วก็ท่านสมณะนะครับ พาศิษย์เก่ามาที่บุรีรัมย์แล้วก็เมคา อโศก แชมป์ก็เคยเล่าว่าที่บ้านโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ก็จัดกิจกรรมโรงบุญเป็นประจำนะครับ อันนี้บ้านที่ของแชมป์กับนุ่น อันนี้จะเป็นบ้านของ เทอร์โบนะครับ บ้าน พี่สาวของ นุ่น นี่ก็คือพ่อของ นุ่นนะครับ เราก็ มาถือว่าเอื้อไออุ่นนะครับ มา <coughs> เยี่ยมเยียนญาติธรรม ก็เพิ่งเคยมานะครับ ที่ว่า อยู่ชมรมผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ มาค้างคืนนะครับ มากางเต็นท์ค้างคืนที่บ้านของผู้ปกครอง ก็เด็กๆก็จะเนี่ยฮะลูกชายพุทธก็ซื้อเสื้อ มาจากร้านแม่นุ่น นี่เป็นที่พักของ ท่านสมณะนะครับ ก็เรียบง่าย นี่ตอนเย็นพ่อตูน แม่อิ๋วก็มาเล่นน้ำกัน2คนนะครับ ในช่วง เย็นๆหัวค่ำ ครูตุ๊กกับลุงหลินะครับ ก็จัดกิจกรรม เป็นเกมนะครับ เป็นเกมสนุกสนานให้กับ นักเรียน แล้วก็ไม่ใช่มีแต่นักเรียน ก็มีผู้ปกครองมาร่วม สนุกด้วยนะครับ เป็นกิจกรรม ช่วงเย็นหลังจากที่ ไปเยี่ยมเยียนบ้านแม่นุ่นพ่อแชมป์แล้วก็พ่อแม่ของเทอร์โบแล้ว ก็กลับมาที่บ้านสวนสวรรค์ ก็มาทำ กิจกรรมนะครับ ระหว่างเด็กนักเรียนแล้วก็ ผู้ปกครองนะครับ นี่ก็มีพ่อตุลด้วยนี่ก็กวางตุ้งนะครับ กวางตุ้ง พ่อแชมป์ กับ น้อง พี่เขยนะครับพี่เขยก็เตรียมสถานที่ <coughs> นี่พ่อชุมก็รู้สึกจะร้องเพลงใจสั่งมานะครับ หลังกิจกรรมทำกิจกรรมเสร็จก็มาฟังเทศนะครับ จากท่านสมณะฟ้าไทยท่านสมณะมือมั่น แล้วก็ท่าน สมณะแสนดินนะครับ ท่านก็เทศประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นแม่นุ่นก็เตรียมนะครับเป็นสุกี้ร้อนๆนะครับให้กับนักเรียน ทานก่อนที่จะนอน แล้วในวันรุ่งขึ้นนะครับแต่เช้า 5:30 ก็ออกจากบ้านสวนสวรรค์ท่านสมณะก็ ไปเดินบิณฑบาตนะครับที่ บ้านหินลาด โดยมีนักเรียนสมุนพระรามนะครับเดินตาม ก็หลังจากเดินเสร็จนะครับญาติธรรมก็ให้คะแนนเต็มเลยนะครับให้คะแนนนักเรียนเนี่ย100คะแนนเลยที่ว่าเดินกันแล้วก็มีความสงบนิ่งนะครับไม่พูดคุยไม่วอกแวกนะครับ เจอใครก็ ยกมือไหว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่เดินสงบนิ่งเป็นเพราะว่ากลัวสุนัขหรือเปล่าเพราะว่ามีเยอะมากเลยนะครับ มีเยอะมากเลยแต่ก็เดินกัน แบบเงียบๆนะครับ ก็มี ชาวบ้านบางคนก็ ใส่บาตรเป็นอาหารเนื้อสัตว์ท่านก็บอกว่าเราไม่ฉันเนื้อสัตว์นะครับ บางคนก็ถวายเงินท่านก็บอกว่าเราไม่ใช้เงิน มีมาระหว่างทางก็พบพระ ที่ท่านมาบิณฑบาตอยู่แล้วท่านก็นำอาหารของท่านนะครับ มาใส่บาตรให้กับท่านสมณะ แต่ว่าพอดีเป็นเนื้อสัตว์ท่านก็บอกว่าที่วัดของเราไม่ฉันเนื้อสัตว์นะครับ นี่ก็เป็นบ้านของท่านสมณะกล้าจริง ตัทธภาโวนะครับ ก็นี่เป็นโยมพ่อของท่านนะครับ โยมพ่อของท่านสมณะ กล้าจริงตัทธภาโว คุณพ่อก็มาใส่บาตรนะครับ เนี่ยครับ <coughs> ที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีชาวบุรีรัมย์เป็นสมณะ ของชาวอโศกเนี่ย7รูปนะครับ สมณะ7รูปเนี่ยเป็นชาวบุรีรัมย์บ้านหลังสักครู่นี้เป็นบ้านของท่านสมณะ หินมั่นนะครับท่านก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับอยู่ตรงหัวมุมสี่แยกพอดี <coughs> นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ ที่เดินมา รับ บาตรนะครับรับบิณฑบาตกับชาวบ้านที่บ้านหินลาด โดยมีบรรยากาศของนักเรียน สมุนพระรามนะครับ ชาวบ้านที่เห็นเขาก็คงเริ่มใสศรัทธานะครับบางคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมานะฮะ เมื่อสักครู่จะเป็นภาพที่ว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาใส่บาตรนี่ก็เป็นผักชายาแชมป์ก็บอกว่าชาวบ้านก็ได้พันธุ์จากที่ร้านนั่นแหละครับเพราะตอนจัดโรงบุญก็นำ กิ่งก้านชายามาแจกครับเพื่อคนที่สนใจ จะได้นำไปปลูกที่ ริมรั้วนะครับริมรั้ว ก็ใช้เวลาเดิน บิณฑบาตประมาณ40นาทีนะครับก็กลับมาที่บ้านที่ร้านค้าของนุ่นและแชมป์ แล้วก็เดินทางกลับมาที่บ้านสวนสวรรค์ก็มีกลุ่มญาติธรรมชาวบุรีรัมย์มารอสนทนาธรรมกับท่านนะครับ แล้วก็วันนี้ทีมแม่ๆนะครับทีมผู้ปกครองรวมถึงญาติธรรมที่เดินทางมาจากราชธานีอโศก ก็มาช่วยกันทำอาหาร เลี้ยงพี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับ เราก็มีนะครับข้าวห่อสาหร่ายมีผัดเปรี้ยวหวานมีขนมจีนซาวน้ำนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ก็เด็กๆนี่ก็สนุกสนานกับ นี่แหละครับเป็นสระน้ำนะครับที่อยู่ที่บ้านสวนแห่งนี้แชมป์ก็บอกว่าก็เคยรับ เด็กนักเรียนนะครับที่มาเข้าค่ายก็มากันเป็นร้อยคนนะครับก็มาพักที่ บ้านสวนแห่งนี้นะครับ ท่านสมณะก็คุยกับชาวบุรีรัมย์ว่า โลกเราเนี่ยก็ขาดคนดีนะครับกับขาดคนที่สร้างอาหารนะครับก็สังเกตว่าวันนี้เราก็ มีทั้งคนดีแล้วก็มีทั้งอาหารที่ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยนะครับ นี่ก็เป็นญาติธรรมที่ตามมาทีหลังที่พักที่ รีสอร์ทนะครับพักที่รีสอร์ทแล้วก็ตามมาวันนี้ มีเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพเลี้ยงขนมครก ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของ น้องเทอร์โบนี่แหละครับ ก็มีขนมครกคนขายก็บอกว่าอยากได้สูตรขนมครก ที่อร่อยๆจากป้าดินดีนะครับป้าดินดีก็บอกว่าเดี๋ยวจะ ให้สูตรเอาไว้ขนมครก แม่นุ่นนะครับที่กวาด <coughs> นี่แหละครับ ก็กลุ่ม ผู้ปกครองนักเรียนนะครับวันนี้เราก็มาใช้ชีวิต ร่วมกับลูกๆมาแคมปิ้งกันนะครับที่บ้านสวนสวรรค์ก็ถือเป็นการเอื้อไออุ่นชาวบุรีรัมย์อโศกนะครับเป็นการเอื้อไออุ่น ก็มีกิจกรรมที่สร้างความประทับใจให้กับ เด็กนักเรียนด้วยนะครับ นี่คุณแม่ของนุ่นก็บอกให้ช่วยเก็บภาพนี้ทีภาพที่คนหลายๆคนเดินเข้าไปที่สวนนะครับเป็นภาพประทับใจ เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่ก็มาทำสวนที่นี่เอาไว้ก็ ไม่นึกนะครับว่า จะมี สมณะแล้วก็ญาติธรรมนะครับมาเยี่ยมเยียนที่สวน อันนี้จะเป็นที่เมคาอโศก ท่านสมณะ ฟ้าไทยก็ มาเดินชมนะครับ มาเดิน ชมในพื้นที่ 25 ไร่นะครับ ก็เป็น พานักเรียนพาญาติธรรมก็น่าจะเดินกันแทบทุกคนนะครับ เดินจากหน้าสวน ไปที่ท้ายสวน ท่านก็บอกว่าที่นี่ก็น่าจะเอาชายามาปลูกนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าพวกแม่แม่มาหรือเปล่า เพราะว่าเห็นมะตูมเนี่ยฮะไม่ใช่ครับมะกรูดนะครับมะกรูดเนี่ยหล่นเต็มพื้นเลยนะครับ ก็ต่างก็ช่วยกันเก็บนะครับ เก็บมะกรูด เพราะว่าดินที่นี่ ท่าทางน่าจะดีมากเลยนะครับ วันที่ไปก็ฝนก็เพิ่งตกไปก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะสดชื่น นี่เราก็เดินไปที่ ท้ายสวนนะครับ ท้ายสวนติดกับสวนยาง แล้วถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น ชายแดนประเทศ กัมพูชาเลยนะครับ ถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่ได้เดินนะฮะ เดินไปที่ท้ายสวน แล้วก็เดินกลับ ก็พอมีกิจกรรม adventure นิดหน่อยนะฮะ ก็คือว่ามีร่องน้ำ ผ่านพาดกับทางเดินนะครับ ทำให้เราก็ต้อง กระโดดกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คงมีผมคนเดียวนะครับที่ลื่น ผมเดินมาก่อน โชคดีที่ ไม่มีใครเห็นนะครับ ก็สะพายกล้องไว้ด้วย แล้วก็กระโดด พอดีมัน ลื่นนิดหน่อยก็ ล้มนิดนึง ก็เลยมาเก็บภาพไว้เผื่อว่าจะมีคนล้มเป็นเพื่อน แต่ว่าก็ไม่มีใครลื่นล้มเลยนะฮะ ก็คงมีผมคนเดียว นี่ก็คือชนะชัยนะครับ <coughs> เขาชื่อว่าเมคาชัยนะครับ ชนะชัยมีชื่อว่าเมคาชัย ก็น่าจะตั้งชื่อ ตามอาวาสถานเมคาชัย ซึ่งเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้วนะครับ พ่อครูสมณะโพธิลักษณ์ก็ได้เดินทางมาที่เมคาอโศก ตอนนั้นเมคาชัยก็ยังตัว เล็กๆอยู่เลยนะครับ แต่ว่าพ่อแชมป์เขาก็จำได้นะครับ เขาบอกว่าเขาจำผมได้นะครับ ก็เคยคุยกันตอนที่ เขา เมื่อสัก ประมาณไม่ถึงปีนึงนะครับ ที่เขามาอยู่ที่บ้านลาดใหม่ๆนะครับ เขาก็บอกว่าจำได้นะครับว่า มีใครที่เคยไปกับพ่อครูตอนที่พ่อครูไปเยี่ยมที่ เมคาอโศกด้วยนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปตอนช่วงนั้นนะครับ พาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย ตอนนั้นพอดีรถเสียนะครับ ก็ต้องนอนค้างต่ออีก2คืนนะครับ ต่ออีก2คืนก็ได้ไปอยู่เมคาชัยอยู่ที่เมคาอาวาสถานเมคาอโศกก็3คืน ที่จริงด้านหลังนะครับก็จะมีอ่างเก็บน้ำแล้วก็มีป่ายูคานะครับ แปลกมากนะครับ ต้นยูคาเป็นต้นไม้สีขาวนะครับลำต้นสีขาวแล้วก็อยู่ในป่าเป็นพันไร่ อยู่ในป่าเป็นพันไร่นะครับ ก็มองไปก็มีแต่สีขาวๆของ ของต้นยูคาเนี่ยแหละครับ นี่ก็เป็นเมื่อก่อนไป ที่แห่งนี้ก็จะเป็นที่ที่ แปรรูป กะลามะพร้าวนะครับกะลามะพร้าว แต่ตอนนี้ก็ทราบมาว่าที่เมคาอโศกก็ไม่ได้ทำกิจกรรมนี้ต่อนะครับ แต่ว่าก็ยังมีการ ประชุมกันอยู่เป็นประจำนะครับเดือนละ1ครั้งนะครับเดือนละ1ครั้ง ที่ด้านหน้าก็มีร้านค้าด้วยนะครับตอนที่ไปตอนนั้นก็มีสินค้าจากชาวอโศกนะครับ ก็มาขาย ก็มีอาคารสถานที่ แต่ว่าก็ มีแต่เพียงลุงชาวนานะครับลุงชาวนาที่ก่อนเราไปก็ มาคอยตัดหญ้าตัดต้นไม้ตัดแต่งอะไรไว้นะครับแล้วก็ เข้ามาทำ ปลูกพืชปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับที่ เมคาอโศกเนี่ยนะครับ <coughs> เนี่ยนะครับรถของผมก็นั่งกันไป7คนนะครับข้าวของต่างๆก็เลยต้องไว้ ที่บนหลังคา อันนี้ก็เป็น หลังจากที่เราไปเมคาอโศก ท่านสมณะฟ้าไทยก็ได้พาเรามาที่ปราสาทหินเขาพนมรุ้งนะครับ ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ20นาทีนะครับก็ไม่ไกลมาก ก็พามา ศึกษาเรียนรู้นะครับว่าอารยธรรม สมัยก่อนเนี่ยเขา มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็มีสร้างศิลปะต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็น นารายณ์บรรทมศิลป์นะครับนารายณ์บรรทมศิลป์ แล้วเราก็ มีเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็มา อธิบายเกี่ยวกับ การ เนี่ยนะครับ สิ่งต่างๆที่ในปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ญาติธรรมก็ค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับที่มองไปแล้วเนี่ย เห็นเป็นทางเดินแล้วก็ความยิ่งใหญ่อลังการของ ปราสาทหินเขาพนมรุ้งนะครับโดยเฉพาะที่ เราไปเนี่ยเราขับรถขึ้นไปที่ด้านหลังนะครับแล้วก็เดินจากด้านหลังย้อนมาด้านหน้า มองเห็นเส้นทางหนึ่งที่อยู่บนเนินเขาอันนี้ ทุกคนก็ประทับใจหมด ท่านฟ้าไทยก็ขอ มาถ่ายรูปให้นักเรียนสมุนพระรามมา ท่านก็บอกว่าท่านมาบ่อยมากนะครับที่ ปราสาทหินเขาพนมรุ้งท่านก็บอกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลยนะครับที่นี่ท่านมือมั่นก็ มาบ่อยนะครับก็ไม่ทราบว่าท่านแสนดินมาบ่อยหรือเปล่า เพราะว่าแต่ว่าท่านก็มีความสนใจนะครับท่านก็เดินดูละเอียดนะครับท่านสมณะแสนดิน ผมก็เคยไปน่าจะเป็น ครั้งที่3นะครับ ที่ได้มาปราสาทหินเขาพนมรุ้งนะครับ ครั้งนี้ก็เยอะมากนะครับที่ ญาติธรรมเราไปก็สร้างบรรยากาศที่ดีนะครับ ปราสาทหิน ที่ว่าเป็นสิ่งถาวรวัตถุนะครับ แล้วก็มีผู้คนนะครับ โดยเฉพาะญาติธรรมที่ใส่ชุด สีแบบหม่นๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปอยู่ รอบๆกับปราสาทหิน ก็เป็นภาพที่ งดงามนะครับ นี่ขากลับแล้ว ก็มาถึงบ้านลาดค่ำนะครับ เราก็แวะ ทานข้าวที่ปั๊มริมทางนั่นแหละครับ ซื้อข้าวโพดต้มนะครับ มารับประทาน ก็เอาเสื่อมาปูที่สนามหญ้าเนี่ยนะครับ มีชีวิตแบบเรียบง่าย แล้วก็เดินทางมาถึงบ้านลาดในเวลา ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับผม เจริญธรรมสำนึกดีครับ